ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีพิจิกกันนะคะในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะดาวตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระอังคารที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและเทวีโชคกุมลัคนาแฝงแสงถึงดาวพระพฤหัสบดีที่ได้ตำแหน่งราชาโชคสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระอังคารและยังเป็นดาวการเงินที่ได้ตำแหน่งราชาโชคสว่างสดใสแล้วตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวพระราหูยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีนมาสถิตในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี จากเรือนไฟสู่เรือนน้ำสลัดหลุดสักทีหนึ่งดาวพระพฤหัสบดีโดดเด่นส่องแสงสว่างเจิดจ้าแฝงแสงถึงดาวพระอังคารทำให้ดาวการเงินแข็งแรงยิ่งนัก สว่างสดใสเป็นโอกาสทองของชีวิตของชาวราศีพิจิกและคณาราศีพิจิกที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จในสิ่งที่คิดและปรารถนาอยู่ข้างหน้านี่เองแต่ดาวโชคลาภของชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกในเดือนธันวาคมเนี่ยท่านเดินพักองศาคือดาวพระพุธที่มีดาวพระศุกร์สถิตอยู่เจรจาอ่อนหวานทายพุธ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพระพฤหัส กิเลสสมบัติทายพระศุกร์ซึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมดาวพระศุกร์ยกย้ายจากราศีกันมาสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นเจ้าเรือนวินาศแล้วยังเป็นเจ้าเรือนปัตตนิที่มีดาวพระมฤตยูและดาวพระเกตุสถิตอยู่ ปัตตนิวินาศวินาศเกษตราธิบดีเจ้าชะตาจะจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อให้เกิดสิ่งหนึ่งก็ได้หรือจบจากคนหนึ่งเพื่อให้เกิดอีกคนหนึ่งก็ได้หรือพบความรักคู่ครองในแดนไกล ชีวิตความรักเนี่ยนะเหมือนลมเพลมพัดเลย ตอนพบกันใหม่ๆเนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ลงตัวแต่ต่อไปไม่แน่นะอาจจะลงตัวหลังสามสิบเมษายนเนี่ยเจ้าชะตามีโอกาสในเรื่องของการมีคู่อย่างเป็นเรื่องเป็นราวและมีโอกาสในการแต่งงานเพราะดาวพระพฤหัสบดียกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีพฤษภเล็งเจ้าชะตาราศีพิจิกมีคู่สักทีหนึ่งหรือมีเงินเป็นคู่ก็ได้มั่งคั่งร่ำรวยได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตการทำมาหาได้หรือการดำเนินชีวิตเนี่ยนำทางเจ้าชะตาให้ไปสู่การประสบความสำเร็จอย่างเด่นชัด ไม่ต้องไปกังวลว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนอริเพราะเจ้าเรือนอริก็คือตัวตนของเจ้าชะตานั่นเองท่านมาบอกกับเราว่าต่อแต่นี้ไปความสว่างเจิดจรัสมาสู่เจ้าชะตาแล้วเมื่อพระราหูเนี่ยยกย้ายออกแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะพระเสาร์เนี่ยอยู่ในเรือนของพระราหูพระราหูอยู่ในเรือนของพระพฤหัสบดี พระพฤหัสเสาร์เสาราหูได้คู่ชิด มักแผกผิดพระคู่ดูหน้าขัน กลับเอาธาตุชาติชูขึ้นชูชัน ถ้าอยู่สิงห์กุมกันกักครา เจ้าชะตาเนี่ยทิ้งเขาไปแล้ว หรือเป็นชู้รักที่ไม่เอาแล้ว แต่ก็เอากลับมา และถ้าอยู่สิงห์กุมกันกักครานี่ระวังสักหน่อยนึง จะมีเรื่องของความหยาบคาย เจ้าอารมณ์มีวาจาที่จ้วงจาบเกิดขึ้นก็ได้ ก็คือต้องระมัดระวังนั่นแหละ ใจเย็นๆในเรื่องของความรักคู่ครองความพลิกผันเกิดขึ้นได้มากมายเลย หาใครไม่ได้แล้วเอาคนเก่าคนแก่คนที่เราทิ้งแล้วเอามาเป็นคู่อีกก็ได้ แล้วก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวัง เพราะเราเคยรังเกียจเขาเนี่ย อย่างน้อยๆเขาก็ต้องมีความแค้นในใจ และอีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาแล้ว และเดือนนี้เดือนธันวาคมดาวพระอาทิตย์และดาวพระอังคารเนี่ยยังสถิตอยู่เลยที่ราศีพิจิก หนึ่งสามสามหนึ่ง และดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวโชคลาภท่านยังเดินวิกลคติอยู่ จริงๆท่านยกย้ายมาที่ราศีธนูตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนแล้ว มนมาเลย แล้วท่านก็เดินพักราศีมาที่ราศีพิจิกอีกความขัดแย้งไม่ว่าจะคำพูดคดีความอาจจะเกิดขึ้น ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกเนี่ยจนถึงวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะยกย้ายไปที่ราศีธนู เมื่อนั้นแหละความดีงามจึงจะเกิดขึ้น ซึ่งก็พอดีเลยที่ดาวพระพฤหัสบดีท่านก็เดินหน้าในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีก็จริง แต่ยังมีอันตรายและอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดเกิดขึ้น ก็ค่อยๆประคองตนให้ดีๆ ให้ผ่านวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซะก่อน อะไรๆก็จะสดใสมากขึ้น และด้วยตัวตนของเจ้าชะตาที่แข็งแรงมาเลย ตั้งแต่ได้ดาวยงยศในตำแหน่งมหาจักร และได้สุขปากหวานอังคารรับเอา ในตำแหน่งอุดมเกณฑ์กีตะคืออสุรินทั้งภูมินสหัสพันธ์ ปัตตนิสุภะอันวินาศนั้นอุดมเกณฑ์ ดูความแข็งแรงของเจ้าชะตาสิ แล้วเจ้าชะตาก็ยกย้ายไปที่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เทวีโชค และพอมาราศีธนูก็ได้เกษตรแรกเลื่อนกับดาวพระพฤหัสบดีอีก และพอมาราศีมังกรก็ได้ตำแหน่งมหาอุดอีก งดงามยิ่งนัก ความดีงามยังต่อเนื่องไปอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกอยู่ในจังหวะช่วงที่โชคดีมั่งคั่งร่ำรวย มีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานการเงิน งานคือเงินเงินคืองานบันดาลสุข การเรียนการศึกษามีโอกาสเรียนจบหรือข้ามน้ำข้ามทะเลที่สอบไม่ได้ก็จะสอบได้สักทีหนึ่งที่ป่วยที่ไข้มีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์ค่ะในเดือนธันวาคมเนี่ยก็ถือเป็นเดือนสุดท้ายของปีและที่ดีใจด้วยกับชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก ที่จะมีความโชคดียิ่งใหญ่อย่างยิ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ